สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ OverclockZoneTV นะครับวันนี้ช่วงเล่าข่าวเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ News Update เรามีข่าวมากมายมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ก็อาจจะแปลกตาไปบ้างนะฮะเพราะเทปที่แล้วมีกัน สาม คนนะครับ วันนี้เราขาดหายกันไป สอง คนนะฮะน้องเก้กับพี่นัทนี่เอง
ครับ ครับ
นะครับ ก็น้องเก้นี่ก็พูดตรงๆนะฮะท่านผู้นำเขาติ่งมาจุดหนึ่งนะฮะเราก็เลยต้อง
ก็ได้ยินเหมือนกันในช่วงประชุม
fade ใช่เพราะ fade น้องเก้เราตอนตอนนี้เราต้อง fade น้องเก้ออกไปละ
ครับ
นะครับเนื่องจากทาง makeup artist ของเรานะฮะเราจ้างมาแต่งหน้าน้องเก้เนี่ยใช้เกือบ ยี่สิบ กว่าคน
ครับ
นะครับซึ่ง makeup artist เขาบอกว่าเหนื่อยมาก
ครับ
นะครับเนื่องจากพื้นที่ในการแต่งหน้าเนี่ยเยอะมากนะฮะเขาก็เลยไม่ไหวละเลยบอยคอตไปเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
ก็อย่างเช่นผมมาตอนเช้าเก้าโมงกว่าจะได้ถ่ายก็เที่ยง
อืม อ่า
พอแต่งกันเสร็จเดินเข้ามาผมนึกว่าใครวางซาลาเปาไว้
อ่าซาลาเปาปันโถใหญ่ๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ล้อเล่นนะฮะน้องเก้เขา
เพราะเพราะว่าขาวไงครับ
น่ารักอ่าขาวๆน่ารักใช่ไหมฮะอ๋อ
เพราะว่าขาวซาลาเปาผมถึงไม่เคยถ่ายกับเขาไงครับ เพราะว่าจะทำให้ผมดำนะครับ
อ่าใช่นี่พี่ก็ทุกวันเลยนะครับส่วนคุณนัทนี่เข้าไปไหนฮะน้องอิง
ได้ยินว่าไปตามรอยซีรีส์เกาหลีที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ไปทำ
อ๋อไม่ใช่
ต้องเกาหลีดิ
อ่าใช่เกาหลีเกาหลีครับเกาหลี
เออ คุณจะให้เขาไปตามรอยซีรีส์เกาหลีที่ญี่ปุ่นเหรอ
ผมผมไม่ทราบครับ เอาเป็นว่ามาเข้าเข้าเรื่องกันดีกว่า
เขาเรื่องดีกว่า
เสียเวลาครับ
เยอะแยะแล้วนะฮะอ่ามาเริ่มที่ข่าวของอิงเลยดีกว่าครับ
ครับผมข่าวแรกก็จะเป็นข่าวของทาง Facebook นะครับ Facebook พี่เคยใช้แบบเป็นกลุ่มไหมฮะ แบบ
กรุ๊ปใช่ไหมฮะ
create กลุ่มในอ่ะกลุ่ม OverclockZone เราก็มีเหมือนกันใน Facebook นะครับ
อ่า ใช่ว่าประชุมกันระหว่างแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับแลกเปลี่ยนไฟล์สารคดีผู้ใหญ่กัน
แต่ลอง สังเกตกันดูดีๆนะครับ ว่ามันสามารถแชร์ได้แค่ข้อความรูปภาพหรือว่าวิดีโอ
อ่า
และวิดีโอนั้นก็ไม่สามารถโหลดลงคอมได้ด้วย
อืม
แต่ว่าทีนี้ Facebook เขาจะ introduce ฟังก์ชันใหม่ของเขามานะครับ คือ
introduce ด้วยฮะอ่า
ฟังก์ชันการอัปโหลดไฟล์นะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับคล้ายๆกับ Dropbox นั่นเอง
อื
ซึ่งคือ Dropbox นี้ถ้าใครไม่รู้คืออะไรก็คือมันจะเป็น
ม
client หนึ่งที่เราสามารถแชร์ไฟล์กันได้เหมือน
อืม
Cloud Computing เราลงไว้ใน iPhone Android Mac หรือว่า
อ่า ครับ
พี ซีได้ทั้งหมด
สามารถ access เข้าหาได้
และถ้าเราอัปโหลดไว้ในที่ที่เดียว
จากหลายๆอย่าง
มันก็จะไปลงที่เครื่องอื่นหมดเลย
อืม
ที่เรามี login account นั้นไว้นะครับ
อ๋อ
แต่ว่า Facebook นี้เราสามารถแชร์กันในกลุ่มได้เลยทุกไฟล์
อืม
ยกเว้น อี เอ็กซ์ อี กับไฟล์เพลงนั่นเองนะครับ
ที่เป็นสกุลเพลงพวกนี้
เพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ถ้าเป็นสกุลเพลง
อ่า ครับ
ส่วนในตัว
อืม
อี เอ็กซ์ อี นั้นก็เพื่อนๆที่ศึกษากันมาน่าจะรู้กันว่ามันคือไวรัส
ครับ ไฟล์ที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนไวรัสอะไรสักอย่างที่เรา
หรือว่า client ต่างๆที่มันสามารถรันตัวมันเองได้
ใช่นะครับซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยเราเชื่อว่า
อ่าครับผม
เพลงเนี่ยอ่าเราก็มีวิธีในการอัพอยู่แล้วนะครับไม่ยาก
ก็อันนั้น แน่นอนครับว่าต้องมีเพื่อนๆหัวใส
อ่าหัวใสนี่คือเขายังไงฮะไม่มีผมหรือยังไง
แน่นอน เหมือนพี่ป่ะครับ
โอเค ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่านะครับ มาที่ข่าวของ OCZ นะครับ Word
OverclockZone เหรอครับ
OCZ เป็นชื่อของ Solid State Drive นะครับ Memory นะ
อ๋อครับ
Overclock Zone เราต้องเรียกว่า OC Zone
อ๋อ
นะครับผม OCZ เนี่ยเขาออก เอส เอส ดี มาหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้เป็น Vertex สาม ซึ่งใช้ชิปใช้ชิป Sandford
ครับผม
นะฮะ ซึ่ง Sandford เนี่ย ข้อดีของมันก็คือ
มันแรงแต่ว่ามันดันพังง่ายไม่เสถียรนั่นเองนะครับ
แต่ อ่าใช่ ตอนนี้เขาออกเวอร์ชัน Vertex โฟร์ ออกมานะครับ ซึ่ง Vertex โฟร์ เนี่ยใช้ชิป Indilinx ข้อดีของมันคือ มันเสถียร
มันก็ต้องลบความปัญหาก็คือความเสถียร
ใช่เพิ่มความเสถียรขึ้นมา
นั่นเอง
แต่ความแรงมันลดลง
เออซะงั้นเลย
ซะอย่างนั้นนะครับ ก็คือได้อย่างเสียอย่างจะเลือก Sandforce จะเลือก Indilinx ก็ต้องมาเลือกเอาแต่ตอนนี้นะครับ
ครับ
OCZ เขาได้พัฒนาเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มา คือในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ RC
ครับ
นะครับ ซึ่งได้ทำการเพิ่มประสิทธิภาพของตัว Indilinx ให้แรงด้วย
อ่า ก็คือมัน
เสถียรด้วย
มันจะแรงกว่าทางเอ Vertex โฟร์ เดิมๆที่ยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นี้ประมาณเท่าไหร่ทั้งค่า read ค่าอะไรอะครับ
ใช่ครับก็ของเดิมนะฮะ ปกติเนี่ย ค่า read เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์ per second
อ่าครับ
นี่ per second ด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per second แล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนการเขียนข้อมูลเนี่ย
ก็โอเคขึ้นเยอะ
ใช่ ข้อมูลนี่ปกติเนี่ย ถ้าเป็น Indilinx เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เมกะไบต์ per sec แต่พออัพเฟิร์มแวร์ปั๊บกลายเป็น สี่ร้อยยี่สิบ เมกะไบต์ per sec
โอ้โห
เกือบเท่าตัวเท่าตัวกว่าๆเลยฮะ
โอ้โห
ซึ่งปัญหา Indilinx นี่หมดไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับว่าจะใช้เอ่อ เอส เอส ดี เวอร์ชันไหน เป็นอิงเลือกเวอร์ชันไหนฮะ
อ้าวก็ต้องอันใหม่ดีครับ
ใช่ไหมฮะอ๋ออันนี้ก็รวมถึงการรับประกันนี่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะ เนื่องจากมันเสถียรแล้วก็แรง แถมยังพังยากอีกนะก็คนที่ใช้ Vertex สามอาจจะต้อง
ไปอัพเฟิร์มแวร์เอา
อัปเกรดแล้ว ใช่นะครับ
ก็มาถึงในข่าวของทาง IvyBridge บ้างนะครับ
ครับสะพาน Ivy นั่นเอง
อ่าครับ IvyBridge นี่ก็คือ
นะครับ
ซี พี ยู ที่ใช้กับพวกชิปเซ็ต แซด เจ็ดสิบเจ็ด เอช เจ็ดสิบเจ็ด ที่อิงได้ทำการ Open Box บ่อยๆนั่นเองนะค่รับ
ใช
แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตว่า
อืม
IvyBridge นี่มันค่อนข้างจะไฮโซ โดยที่มีแค่ ไอ ห้า กับ ไอ เจ็ด
ใช่ ยังไม่มี ไอ สาม ออกมา แต่ตอนนี้
ก็ตอนนี้มันมีแล้วนะครับ
มาแล้วนะฮะ
กำลังจะมานะครับไอ
ใช่
สาม ในพวกนี้ก็จะมีโมเดล ไอ สาม สามสองสองศูนย์ สามสองสองห้า และ สามสองสี่ศูนย์นั่นเองนะครับ
อือหือ ครับ
โดยที่ชิปเซ็ต สามสองสองห้าเอ้ยซี
ครับ
พี ยู สามสองสองห้า นั้นจะใช้กับชิปเซ็ตกราฟิก HD สี่พัน ของทาง Intel นะครับ
ที่เป็น Integrated Graphic บนซี
ใช่ครับ
พี ยู นะครับ อ่า
แล้วก็ตัว สามสองสี่ศูนย์ จะเป็นตัวท็อป มีเทคโนโลยี Hyper Threading ด้วย
Hyper Threading นี่คือการคอเสมือนป่ะฮะใช่ไหมฮะ
อ่าครับ อย่างเช่นมีสอง core แต่ว่ากด Control Delete ขึ้นมาเห็นมีสี่ core เฉยเลย
ก็คือจำลองคอขึ้นมานั่นเองโอ้แจ่มนะฮะเนี่ย
ใช่จำลอง core นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราคาของตัวตัวท็อป สามสองสี่ศูนย์ นั้นก็จะ
อืม
ใกล้เคียงกับ Core ไอ ห้า สามสี่ห้าศูนย์ แต่ว่าก็จะถูกกว่าเล็กน้อย
อืม
ถูกกว่าเล็กน้อย แต่ว่าก็ลองเทียบประสิทธิภาพดูอะไรต่างๆ ก็ แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันครับว่า
ใช่ซึ่ง
งบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่เพิ่งราคาที่ออกมาเนี่ยอ่าแต่ตอนที่มี Sandy Bridge
ครับผม
ราคาของ i3 ตัวท็อปกับ ไอ ห้า ตัวล่างใกล้ๆกันเลยก็
ใช่
ตัว IvyBridge ก็ไม่ต่างกัน
ครับ
นะฮะโอเคมากันที่ข่าวของ Angry Birds กันมากดีกว่าครับน้องอิงน้องอิงได้เคยเล่น
ครับผม
Angry Birds หรือเปล่าฮะ
ก็ต้องเคยสิครับผมใช้ทั้งแท็บเล็ตทั้ง
นั่นสิ
พี ซี
นะฮะ
Mac สมาร์ทโฟน
พี่อยู่บ้านนี่พี่ใช้อยู่สามอย่างนะครับทรานซิสเตอร์นะครับโทรเลขนะฮะอย่างหนึ่งก็ ช่างมันเถอะ
ของผมนี่ของเททั้งนั้นนะครับขอโทษนะครับ
อ๋อครับครับครับโอเคครับตอนนี้ยอดดาวน์โหลดของ Angry Birds นะฮะอิงรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ยอดดาวน์โหลดเขาทะลุพันล้านแล้วนะฮะเนี่ย
โอ้โหผมผมกะมานานแล้วเพราะมันมาตั้งแต่ธันวาสองพันเก้าแล้วกี่ภาคอะพี่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ไหม ก็มีตั้งแต่ภาค Rio นะครับภาค
ครับ
Seasons นะครับภาค Space นะครับซึ่ง ยอดดาวน์โหลดตอนนี้ทะลุพันล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็มันถ้าประสบความสำเร็จอย่างนี้ภาคใหม่จะออกมาเนี่ยยิงกันในน้ำ Angry Bird Ocean อะไรอย่างนี้
อ่ายิงกันลากนกไปกินในน้ำอะไรอย่างนี้
สังเกตดูนกมันไม่มีปีกนะเรา
นกไม่มีปีกด้วยนะฮะ
ทุกภาคเลยนะครับ
ก็ตามธรรมเนียมของ Rovio นะครับก็มีการทำวิดีโอมาฉลองความสำเร็จของเขานะฮะทะลุพันล้านแบบนี้ก็มีช่วงท้ายของของคลิปวิดีโอนี้มีภาพของเด็กสีทอง
ครับ เด็กสีทอง
เด็กเด็กสีทองไม่ใช่เด็กผมสีทองเด็กสีทองคนหรือตัวอะไรกุมารทองแล้วงั้นนะเออ
คนหรือผีเนี่ย คนหรือผีเนี่ย
เด็กผมสีทองนะครับเขามา เล่น Angry Birds ดูนะครับซึ่งหน้าตาของเด็กคนนี้ไปเหมือนกับตัวละครในเกมเกมหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นเกมในซีรีส์ต่อไปของ Rovio ก็เป็นได้นะครับโอเค
ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ
ใช่ครับมาที่ข่าว AMD ของน้องอิงบ้างดีกว่าครับ
อ่าครับเมื่อกี้ผมพูดถึง Intel IvyBridge ไปแล้วตอนนี้ก็อีกค่ายหนึ่งบ้าง
อ่า
AMD นะครับหรือว่า
ครับ
AMD R-Series เอ พี ยู นั่นเองนะครับ
อ๋อ
เป็นก็ Graphic on ซี พี ยู นั่นแหละแต่ของทางค่าย
ใช่เป็น
AMD นั่นเองนะครับ
อีกค่ายหนึ่งนะครับ
ก็คือ AMD เขาโชว์พาวหรือว่าโชว์กราฟออกมาว่ามันแรงกว่ากราฟิกของทาง Intel Sandy Bridge อยู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอฮะ
ก็สองเท่าครับ
โอ้โห
คือผลทดสอบกราฟิกของทาง AMD Model อาร์ สี่ หก สี่ แอล และ AMD อาร์ สอง เจ็ด สอง เอฟ นั้น
ครับ
เทียบกับ Intel Core i เซเว่น สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ คิว อี
อือฮึ
ไอห้า สองห้าสองศูนย์ เอ็ม
ครับ
Core i3 สองสามหนึ่งศูนย์ เอ็ม
ครับ
มีผลทดสอบกราฟิกที่ AMD โชว์ออกมาว่ามันแรงกว่ากันเป็นทุ่งเลยทีเดียวนะครับ
แรงเป็นทุ่งเลยนะฮะแรงเป็นไร่ได้ไหมฮะเป็นทุ่งเป็นไร่อะไรอย่างนี้
ก็เป็นทุ่งเป็นไร่มันขนาดเท่ากันอาจจะแรงไม่เท่าเป็นไร่อะไรอย่างนี้
โอ้นะฮะ
เป็นคำเปรียบเทียบของเราเอง
ก็เป็นกราฟที่ทาง เอเอ็ม ดี เขาปล่อยออกมานะครับก็ออกมา
ครับ
โชว์ตังอ่ะ
มันก็เป็นก็คือแผนทางการตลาดของทางค่ายเขา
โชว์ AMD เขานะครับก็ต้องมาดูว่า
ทาง Intel
Intel จะงัดอะไรออกมาสู้กับ AMD บ้างโดน
อ่าแน่นอนครับเป็น
รูปคมขนาดนี้นะครับ
ผลประโยชน์ของผู้บริโภคเลยครับในเมื่อสองค่ายเขาแข่งกันแรงแต่ว่าราคาเขาแข่งกันแพงไม่ได้
นั่น
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคอย่างเราก็รับผลประโยชน์ไปเต็มๆนะครับ
สบายไป สบายตัวกันไป
ก็ถือว่าดีครับ
นะฮะมาข่าว
ข่าวต่อมาครับ
เบาๆกันบ้างดีกว่านะครับเป็นข่าวเบาไหมน้องเอง
มันเบาสำหรับเราแต่ไม่น่าจะเบาสำหรับเขานะครับ
นั่นสิฮะ คือมีเด็กผู้หญิงคนไต้หวันคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาใช้ iPad ขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงดูภาพอิงลองลองถือ iPad ดินอนอยู่บนเตียง อ่าแล้วก็นอนหงายถือไว้เหนือศีรษะแล้วก็งีบหลับครอบ ระหว่างที่เธองีบเนี่ยไอเนี่ยมันหล่นลงมากระแทกฟัน
มันแง่งมันดันฟาดเข้าไปที่ฟันใช่ไหม
ฟันหักเลยอะ
โอ้โหงี่เง่าจริงๆ
ทีเดียวนะฮะซึ่งคุณแม่ของเธอก็นำเรื่องนี้ให้แจ้งกับทางสื่อของไต้หวัน
ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเลย
นะครับ ออกทีวีกันใหญ่โตนะฮะฟันหัก iPad ทำน้องเขาฟันหักนะครับก็
แต่มันก็ปกตินะพี่เพราะว่าผมเท่าที่ผมก่อนจะนอนนอนไม่หลับเอาสมาร์ทโฟนมานั่งลูบๆเล่นๆแล้วดันงีบหลับผมว่าต้องเคยเพื่อนๆต้องเคย
ใช่ไหม ใช่ไหม
แน่นอนมีหลายคนต้องเคย
พี่ไม่เคย
คือถืออยู่ก็พี่มีสมาร์ทโฟนใช้เปล่า
พี่ไม่เคย โอ้โหไอ้น้องดูถูก
หืม
เกินไปนะ
ก็เวลาเล่นๆกันแล้วเผลองีบหลับร่วงเพาะใส่หน้าผมจำได้ชีวิตนี้สี่ห้ารอบแล้วนะ
แต่ฟันไม่หักใช่ไหม
ไม่หักเพราะสมาร์ทโฟนมันเบาไง
อ่า ก็
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ไปแล้วกันนะครับ
อุทาหรณ์
อ๋อ
อุทาหรณ์
โทษโทษครับโทษครับหลายรอบแล้วผม
ครับครับครับอ่า ก็ใครที่ชอบนอนเล่นแท็บเล็ตนะครับหรืออะไรพวกนี้
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
อ่าจะนอนก็เวลานอนก็นอนนะครับอย่าไปนั่งเล่นเล่นมันเลยหรือเล่นก็ก็นอนคว่ำ
นอนคว่ำนอนคว่ำไปนะครับ
อ่าแล้วก็เราก็เล่นทั้งง่วงก็ หน้าก็
หัวแตกอีกที
แหกอันนี้จะดังเด้งไปหมดเลยนะฮะ ก็จบกันสักทีนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับป่วน
ครับผมป่วนมาเยอะแล้วนะครับ
ป่วนมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็พี่นัทกับน้องเก้ก็จะกลับมาประจำการบนโต๊ะนี้เหมือนเดิมนะครับ
บนโต๊ะเลย
บนโต๊ะนั่งอยู่บนโต๊ะกันนะฮะก็
ครับครับ
วันนี้พี่ก็ซาบซึ้งในน้องอิงมากเลยนะฮะที่มาช่วยพี่เล่าข่าวนะครับก็ขอบคุณอิงมากเลยนะครับ
อ๋อครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่จริงๆแล้วผมทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อเงินนะครับ
อ่าโอเคครับก็ พี่อิงน้องอิงนี่ได้ใจพี่ไปเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ครั้งหน้าพี่คงต้องหาอะไรทำเพื่อเงินบ้าง นะครับ
แล้วแต่
ก็จบกันดีกว่านะครับ
ครับ
ก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ